สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องไอแก้มอยากกิน อี พี หก นะคะ วันนี้เราก็จะมากินหมึกกรุบของ sunsu นะคะ มีสามรสนะคะ รสแรกก็จะเป็นรสน้ำจิ้มงานะคะ ต่อไปก็จะเป็นรสผักผงผัดผงกะหรี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรสหม่าล่านะคะ แล้วก็จะมาเริ่มจากน้ำจิ้มงากันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เออแกะตรงไหนวะ นี่นะคะ ขอให้กินน้ำเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรส ปูผัดผงกะหรี่นะคะ เออ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งซองก็จะมีหกอันนะคะ โอเคค่ะ อืมแล้วก็จะมากินก่อนเลยนะคะ เอ่อ รสชาติก็จะออก เค็มๆหน่อยค่ะแต่ก็อร่อยค่ะ แต่รสนี้มันก็จะแบบ เผ็ดๆหน่อยนะคะแต่ก็อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ ขออนุญาตกินน้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะมากินรสมาล่ากันนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นรส ดั้งเดิมนะคะ อันนี้เป็นของ sunsu นะคะ ขออนุญาตกินน้ำนะคะ สำหรับหนูอยากให้อันนี้ที่หนึ่งค่ะ อันนี้ที่สอง อันนี้ที่สาม ไอยังเขาก็จะรู้สึกว่ามันเผ็ดๆอะค่ะ เผ็ดมากๆค่ะ ด้วยความที่มันเป็นหม่าล่าค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ให้ที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมากค่ะ อันนี้ให้ที่สองเพราะว่ามันเค็มๆเผ็ดๆอะค่ะ สำหรับวันนี้ไปกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย